สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะคลิปนี้พี่ภรจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีราชินีใบไม้อีกแล้วนะคะ พี่ภรจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีที่ชื่อว่าดาบฟ้าฟื้นและดาบขุนแผนนะคะค่ะก่อนอื่นก็มาชม สาวสันกำแพงก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะสาวสันกำแพงนี้จะสวยมากสวยเหมือนกันเป็นบอนใบใหญ่แผ่นใบก็จะสีชมพูนะคะเพื่อนๆเป็นบอนใบกว้างเนาะค่ะเป็นบอนใบกว้างเอาพี่ภรเอามาเผื่อเพื่อนๆเผื่อใครยังไม่เคยเชยชมนะคะค่ะนี่คือสาวสันกำแพงนะเพื่อนๆค่ะ แผ่นใบสีชมพู ใต้ใบนะเพื่อนๆค่ะใต้ใบก็จะสี อะไรเพื่อนๆเห็นไหม สีชมพูบางๆเหมือนกันนะคะค่ะก้านใบก็จะออกสีแดงค่ะอันนี้คือไซส์ประมาณเป็นกำลังจะเป็นสาวนะเพื่อนๆค่ะกำลังจะเป็นสาวกำลังจะเป็นไซส์แม่ <laughs> กำลังจะเป็นไซส์แม่นะคะนี่คือสาวสันกำแพงเผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่เคยชมนะคะไม่เคยเห็นนะคะแผ่นใบก็จะสีชมพูนะเพื่อนๆก็จะมีต้น baby ค่ะ ต้น baby ของสาวสันกำแพงก็จะเป็นลักษณะนี้นะเพื่อนๆค่ะเนี่ย สาวสันกำแพงก็เป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายอีกชนิดหนึ่งนะคะค่ะพี่ภรก็จะเลี้ยงนอกตู้นะคะค่ะก็จะเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายอีก เป็นบอนนอกตู้แข็งแรงบอนที่เลี้ยงนอกตู้นี่นะเพื่อนๆค่ะเวลาเราขนส่งเนาะเวลาขนส่งก็จะไม่เหี่ยวเท่าไหร่ ก็จะไม่เหี่ยวเท่าไหร่เหมือนบอนพี่ภรที่ส่งไปชลบุรีออเดอร์พี่ภรซ้ำเนาะออเดอร์พี่ภรซ้ำส่งไปถึงชลบุรีแล้วน้องส่งกลับขึ้นมาก็ยังสดใสเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะคือบอนที่เลี้ยงนอกตู้ค่ะ ก็จะแข็งแรงอีกตัวหนึ่งเงาะถอดรูปนะเพื่อนๆค่ะ นี่เงาะถอดรูปนะเพื่อนๆค่ะ ก็สวยเหมือนกันตอนเล็กๆจะไม่สวยถึงว่าเขาใส่ชื่อว่าเงาะถอดรูปนะคะค่ะแผ่นใบก็จะสีเขียวๆมีเนี่ย สีชมพูตรงกลางนะคะเพื่อนๆค่ะกระดูกใบก็จะ สีชมพูก็เป็นบอนที่สวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็กำลังเข้าวัยหนุ่มสาวเนาะค่ะกำลังเป็นบอนที่เข้าวัยหนุ่มสาว อันนี้ก็คือเงาะถอดรูปนะคะเพื่อนๆค่ะ เวลานี้ก็สวยตอนเบบีก็ไม่สวยเท่าไหร่นะคะแต่ก็พอดูออก สมชื่อว่าเป็นเงาะถอดรูปนะเพื่อนๆค่ะ สมชื่อว่าเป็นเงาะถอดรูปอยู่นะ สวย <laughs> สวยค่ะ บางพี่ภรก็เอามาให้เพื่อนๆชมเผื่อบางครั้งเพื่อนๆคนไหนไม่เคยเห็นนะคะ เลี้ยงไว้ประดับสวนเอาไว้เชยชมเวลาเหงานะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ตัวหนึ่งที่กุสุมาเนาะ เพื่อนๆคลิปที่แล้วพี่ภรทำ กุสุมากับตะละแม่จันทรานะคะ ความแตกต่างบางคนก็ว่า เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนนะเพื่อนๆแต่มันไม่เหมือนนะคะกุสุมาเนี่ยเขาจะเป็นใบเล็กใบบางกว่าตะละแม่จันทานะคะแม่จันทาเขาจะเป็นใบใหญ่ใบหนากว่านะคะจะเป็นลักษณะใบใหญ่ใบหนานี่ถ้าเราเลี้ยงแบบทรงพุ่มอย่างนี้ก็สวยนะเพื่อนๆกุสุมาเนี่ยเขาเป็นเหมือนผู้หญิงเนาะค่ะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะแม่กุสุมานี้วันนี้พี่ภรเอาทรงพุ่มมาให้เพื่อนๆดูเผื่อบางครั้งใครคือถ้ามีหัวแล้วเราไม่ผ่าถ้าเราไม่ผ่าแล้วเราฝังหัวลงไปเลยนะเพื่อนๆค่ะฝังลงไปปลูกแบบนี้เลยเขาก็จะเกิดขึ้นมาแบบลักษณะนี้นะคะขึ้นมาทรงกอนะคะขึ้นมาทรงกอเราไม่ต้องรอเวลา ให้แบบว่าเราปลูกต้นเดียวแล้วให้มันแตกหน่อขึ้นมาจะใช้เวลานานถ้าแบบนี้เราใช้หัวลงไปเลยนะคะตัดเป็นแว่นตัดเป็นแว่นแล้ววางลงไปเลยนะคะก็จะเป็น เราก็จะได้ทรงกอทรงพุ่มอย่างนี้นะคะนี่ คือบอนเลี้ยงนอกตู้นะเพื่อนๆค่ะ บอนเลี้ยงนอกตู้ แล้วก็มาถึงพระเอกที่พี่ภรจะนำเสนอวันนี้เนาะค่ะนี่คือดาบฟ้าฟื้นนะเพื่อนๆค่ะ ดาบฟ้าฟื้นนี้จะมีใบชันขึ้นนะเพื่อนๆค่ะใบเขาก็จะชันชี้ขึ้นฟ้า ค่ะเป็นดาบขุนแผนอยู่ในตับขุนแผนนะเพื่อนๆค่ะ ก้านใบเขาเนาะค่ะก้านใบก็จะออกลายๆนะเพื่อนๆค่ะออกลายๆ ดำๆลายๆมีสะพานใบนะเพื่อนๆค่ะถ้ามีเส้นแบบนี้เขาเรียกว่าสะพานหน้านะเพื่อนๆค่ะเส้นสะพานหน้าก็จะเป็นเส้นเห็นไหมเพื่อนๆค่ะถ้าแบบนี้เรียกว่าเส้นสะพานหน้าถ้าข้างหลังนี้เรียกเส้นสะพานหลังนะคะ เพื่อนๆเนี่ยถ้าเส้นที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นสะพานหลัง ดาบฟ้าฟื้นนี้จะมีเส้นสะพานทั้งสะพานหน้าและสะพานหลังนะคะและใบจะชี้ขึ้นฟ้าอย่างนี้นะคะเนี่ยนี่คือดาบฟ้าฟื้นเป็นบอนไทยเป็นบอนเก่าเป็นบอนโบราณเป็นบอนหายากนะคะค่ะ กระดูกใบเส้นกระดูกใบข้างหลังก็จะ แข็งแรงนะคะ คือจะประคองให้แผ่นใบนี้ ประคองให้แผ่นใบนี้สูงชันได้นะคะถ้าดูข้างหน้าก็ กระดูกใบก็จะเป็นสีออกแดงๆนะเพื่อนๆค่ะ นี่คือดาบฟ้าฟื้นลักษณะใบก็จะเป็นใบเรียวหางแหลมนะคะน่ะดูไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย ดูใบหางแหลม จะมีสีเขียวถ้าไม่อยู่ในร่มเขาก็จะสีเข้มกว่านี้นะคะเพื่อนๆก็จะออกสีน้ำตาลแดงๆนะค่ะก็จะออกสีน้ำตาลแดงๆนี่คือดาบฟ้าฟื้นนะคะเพื่อนๆค่ะพี่ภรเลือกกระถางเล็กยกง่าย <laughs> ยกง่ายมาให้เพื่อนๆชมนะคะนี่คือดาบฟ้าฟื้นแล้วก็อีกต้นที่พี่ภรเอาให้เพื่อนๆดูคือ ดาบขุนแผนนะคะเนี่ย ดาบขุนแผนนี้จะเป็น ก้านใบสีดำแข็งแรงนะคะเพื่อนๆค่ะก้านใบสีดำแข็งแรง นะเห็นไหมคะ จะต่างกันจะต่างกับดาบฟ้าฟื้นเนาะดาบฟ้าฟื้นก็จะมีเส้นสะพานใบ อันนี้ดาบขุนแผนนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ก้านใบสีดำ กระดูกใบข้างบนนี้ก็จะสีแดงนะคะเพื่อนๆค่ะ กระดูกใบสีแดงชัดเจนไหมเพื่อนๆค่ะ กระดูกใบสีแดง ใบก็จะพริ้วลักษณะก็จะชัน ชันชี้ขึ้นฟ้าเหมือนกันคล้ายๆดาบอย่างว่านะคะใบพริ้ว ชี้ชันไม่ค่อยมีนะเพื่อนๆนี่บอนพี่ภรก็ไปหลายสวนไปหลายสวนบ้านที่เป็นอาจารย์ของพี่ภร <laughs> ก็ไม่มีพี่ภรก็ถามว่ามีดาบขุนแผนไหมก็บอกไม่มีแต่พี่ภรไปเห็นคลิปของยายพินชาวนาตัวดำๆนะคะ เหมือนกันเลย <laughs> ค่ะก็จะอาจจะยืนยันว่าเป็นดาบขุนแผนจริงๆนะคะไปเห็นในคลิปยายพินค่ะไปเห็นในคลิปยายพินก็เหมือนกันเหมือนกับต้นนี้แต่ที่พี่ภรไปหลายๆสวนจะ พี่ภรไปหลายๆสวนก็จะไม่เห็นนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะมีที่สวนพี่ภร <laughs> ก็จะมีที่สวนพี่ภรสวนนี้สวนเดียวหรือเปล่าในเขตอีสานนี้นะคะค่ะแต่จะเห็นของยายพินชาวนาตัวดำๆที่ทำคลิปเหมือนกันเลยค่ะคลิปนั้นที่พี่ภรเข้าไปดูนะคะนี่คือเป็นบอนโบราณบอนเก่าอีกต้นหนึ่งที่หายากนะคะค่ะ ขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่เข้าชมเนาะค่ะนี่คือดาบฟ้าฟื้น นี่คือ ดาบขุนแผนนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่ใช่นี่คือดาบฟ้าฟื้นนี่คือดาบขุนแผนนะคะเพื่อนๆดู คู่กันเลยนะคะ ดาบฟ้าฟื้น ดาบขุนแผนนะเพื่อนๆค่ะ ให้ดู ที่จริงดาบฟ้าฟื้นถ้าไม่ตั้งในร่มเนาะเขาก็จะใบเข้มกว่านี้อย่างพี่ภรว่านะคะเขาจะใบเข้มกว่านี้ เป็นยังไงบ้างคะพอจะแยกออกไหมเพื่อนๆดาบฟ้าฟื้นกับดาบขุนแผนเนาะค่ะอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะคะแต่สำหรับกุสุมาก็จะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยค่ะอ๋อมีอีกอันนึงที่พี่ภรจะนำเสนอวันนี้ใจพี่ภรไปเก็บค่าเสียหายกับใครกันเนี่ย ตัวบ้งกินไปหมดทั้งตัวกอเลยเพื่อนๆค่ะกุสุมาพี่ภรกอนี้หมดเลยเมื่อเช้าอ้าวใบบอนพี่ภรหายไปไหน มาดูนะตัวบ้งกินหมดเลยก็กินหมดกระถางนี้กินหมดกระถางนี้แล้วก็ไปกินอีกใบหนึ่งพอดีก็หาเจอเสร็จแล้วก็เอาไปปล่อยนู้นไกลๆนู้น <laughs> ให้เด็กเอาไปปล่อยทิ้งให้แต่เขาก็ไม่ตายนะเพื่อนๆถ้าไปเข้ากับสวนใครไปเจอกับสวนใครก็อย่าไปน้อยใจก็อย่าไปเศร้าใจก็อย่าไปเสียใจนะคะเขาไม่ตายเห็นไหมของพี่ภรเขาก็กำลังจะแทงยอดขึ้นมาใหม่ <laughs> เขาก็กำลังจะแทงยอดขึ้นมาใหม่ไม่ตายง่ายๆนะคะบอนไทยเรานี้จะไม่ตายง่ายๆนะคะค่ะเนี่ยเห็นข่าวเนาะเห็นข่าวที่ด็อกเตอร์ไปขโมยบอนเขาเก็บค่าเสียหายตั้งเยอะแยะนะคะอันนี้พี่ภรจะไปเก็บค่าเสียหายกับบ้ง <laughs> นะคะโอเคนะคะคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอให้เพื่อนๆเลี้ยงบอนอย่างมีความสุขนะคะค่ะ สวัสดีนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้าชมคลิปพี่ภรจนจบขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้มีความสุขบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะสวัสดีค่ะ